โอกาสต่างๆนะครับ หรือตัวคุณเองนะครับ มีโอกาสได้เดินทางไกลด้วยนะ เดินทางไปต่างประเทศ หรือได้มีโอกาสที่จะมีเงินก้อนเข้ามานะครับ ช่วงนี้คุณอยู่ด้วยด้วยตัวเองเป็นคนโสดนะครับ ไม่มีใครเข้ามาวุ่นวายกับชีวิต แต่คุณก็ยังโฟกัสในเรื่องของการที่อยากจะมีครอบครัวนะฮะ อยากจะมีคนรัก อยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีนะฮะ และตัวคุณเองในตอนนี้ปัจจุบันน่ะนะฮะ ทั้งการเงินการงาน มันมีโอกาสว่ามันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ อ่ะ ขอดูต่อ อดีตเป็นยังไง อดีตของคุณนะครับ อดีตที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของคุณกับคนที่คุณเคยตัดไปนะครับ หรือโอกาสที่คุณเคยสูญเสียไป มันจะกลับเข้ามานะฮะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์เก่าๆ คนเก่าๆ เพื่อนเก่าๆ มีโอกาสได้กลับมาติดต่อสื่อสารกันอีกครั้งนึงนะครับ อ่านดูต่อนะครับ และปัจจุบันนี้คุณมีโอกาสที่จะได้รับความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งนะฮะ โอกาสที่คุณจะได้รับโอกาสของเงินก้อนด้วยนะฮะ หนึ่งเหรียญนะครับ คุณมีโอกาสที่จะได้รับสิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณกำลังคาดหวังหู The Emperor ขึ้นนะครับ ไพ่คู่ คู่ครองหรือคนในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนต่างชาติหรือคนทางไกลนะครับ หรือเป็นคนที่มีในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตแล้ว คุณมีโอกาสได้แต่งงานด้วยนะ สำหรับวันนี้ใครผ่านมาเจอคลิปนี้ ฝากกดติดตามช่อง The Emperor Tarot ด้วย ใครสนใจดูดวงส่วนตัว inbox หาเคนได้เลยนะครับ ขอสุขภาพร่างกายแข็งแรงการเงินมั่นคงการงานรุ่งเรืองความรักสุขสมหวังตลอดไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ